นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีในบริบทของ Soft Power ซึ่งวันนี้จะเป็น ตอนที่ ห้า ของเรื่อง Soft Power โดยเฉพาะในรายการชื่อในบริบทของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องความจำกัดของ Soft Power หลังจากที่ได้อธิบายมา พักใหญ่แล้ว สี่ตอนแล้วว่ามันคืออะไรอย่างไร วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องความจำกัดที่มีอยู่ในสถานการณ์จริงของนโยบายด้านการต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า Soft Power นั่นเอง ศาสตราจารย์โจเซฟนายได้อธิบายไว้ว่า ในเรื่องความจำกัดของ Soft Power มีคนที่ไม่เชื่อและคัดค้านความคิดในเรื่อง Soft Power เพราะว่าเขาเหล่านั้นคิดในมุมมองแคบๆในเรื่อง power หรืออำนาจ ว่าเป็นเรื่องของการออกคำสั่ง และการเข้าควบคุม อย่างไม่ยอมปล่อย ศาสตราจารย์โจเซฟนายบอกว่าในบทที่หนึ่งของหนังสือเรื่อง Soft Power The Means to Success in World Politics หรืออำนาจนุ่มนวล หนทางสู่ความสำเร็จในการเมืองโลกนั้น ถือเป็นต้นกำเนิดทฤษฎีว่าด้วยมิติที่สองของอำนาจนุ่มนวลในนโยบายการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งท่านวิจารณ์ต่อไปว่า ในทัศนะของคนเหล่านั้น การทำตามอย่างหรือเลียนแบบและการดึงดูดใจเป็นแค่ความหมายตามตัวอักษรเท่านั้น มันเป็นแค่การทำตามอย่างและการดึงดูดใจไม่ใช่อำนาจอย่างที่เราได้เห็นมาแล้ว ว่าการทำเลียนแบบและการดึงดูดใจบางอย่างไม่ได้ก่อให้เกิดอำนาจอะไรนักหนา ไม่มีอำนาจอะไรมีผลลัพธ์อันเกิดจากนโยบาย ยกตัวอย่างญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกในเรื่องนวัตกรรม กระบวนการอุตสาหกรรม แต่เราก็พบว่ามีชาติอื่นๆทำเลียนแบบญี่ปุ่นกันมาก ก็ยังผลให้ญี่ปุ่นได้รับผลกระทบเชิงลบ อำนาจการตลาดของญี่ปุ่นในโลกก็ตกต่ำลง ทำนองเดียวกันการเลียนแบบยุทธการของกองทัพชาติหนึ่งกับอีกชาติหนึ่งซึ่งมัก ทำกันเสมอ ก็ยังผลให้การสู้รบในสงครามรบแบบรู้เท่าทันคู่สงครามได้ ทำให้ยากยิ่งที่ฝ่ายหนึ่งจะคาดหวังชัยชนะตามความคาดหวังว่าจะได้จากนวัตกรรมการสงครามของตน ข้อสังเกตดังว่านี้ถูกต้อง แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ตกหล่นประเด็นสำคัญไปในเรื่องหนึ่ง ที่ว่าการผลักดันอำนาจดึงดูดใจไปยังอีกฝ่ายหนึ่ง มักจะได้ผลทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการหรือคาดหวัง คนที่คิดนิยามเรื่องอำนาจว่าเป็นเพียงความมุ่งมั่นจงใจออกคำสั่งและควบคุมกำกับดูแลเท่านั้น คนเหล่านั้นละเลยที่จะคิดถึงด้านที่สองของโครงสร้างแห่งอำนาจ นั่นคือขีดความสามารถในการทำให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องกดดันไม่ต้องบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนพฤติกรรมผ่านการใช้อำนาจข่มขู่หรืออำนาจเศรษฐกิจการเงิน ในเวลาเดียวกันมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องชี้ชัดถึงเงื่อนไข ที่จะทำให้การดึงดูดใจมีแนวโน้มมากกว่าในอันที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ และชี้ชัดในแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความล้มเหลวอันอาจจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ อย่างที่เห็นแล้วว่าวัฒนธรรมสมัยนิยมหรือที่เรียกว่า popular culture มีแนวโน้มสูงที่จะดึงดูดใจให้คนชอบและหลงไหลทำตาม ทำให้เกิด soft power ในความหมายที่ว่าได้ผลลัพธ์ที่พึงปรารถนา ในสถานการณ์ที่วัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกัน มากกว่าจะแตกต่างกัน อำนาจทั้งมวลนั้นขึ้นอยู่กับบริบท ใครสัมพันธ์กับใคร ภายใต้เงื่อนไขอย่างไร แต่อำนาจนุ่มนวลหรือซอฟต์พาวเวอร์ ก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนที่พร้อมจะอธิบายความหมายของพลังวัฒนธรรมสมัยนิยม กับกลุ่มคนที่เป็นฝ่ายรับแรงดึงดูดทางวัฒนธรรม ยิ่งไปกว่านั้นอำนาจดึงดูดทางวัฒนธรรมนั้นมีผลกระทบแบบฟุ้งกระจายกว้างออกไปรอบทิศทาง สร้างอิทธิพลโดยภาพรวมมากกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่มองเห็นได้ง่ายเป็นรูปธรรมชัดเจนตายตัว ทำนองเดียวกันกับที่เราบอกว่าเงินเป็นเครื่องมือในการลงทุน พวกนักการเมืองก็มักพูดว่าเขาลงทุนเป็นต้นทุนทางการเมืองเหมือนกัน สะสมอำนาจการเมืองไว้ในบัญชีอำนาจการเมือง เพื่อไว้ถอนออกมาใช้ในสถานการณ์ในอนาคต ก็แน่นอนว่าความปรารถนาดีในการลงทุนทางการเมืองเช่นนั้นอาจจะไม่ได้รับดอกผลตามที่คาดหวังฉับพลันทันที แต่กระนั้นก็ตามผลพวงทางอ้อมของอำนาจดึงดูดใจให้รักและไหลหลงและการแผ่ขยายของอิทธิพล สามารถทำให้เกิดความแตกต่างยังผลให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง หากถึงสถานการณ์ที่ต้องการการเจรจาต่อรอง ไม่อย่างนั้นพวกผู้นำทางการเมืองก็จะเอาแต่กดดันให้เกิดการทำตามในทันทีตามเงื่อนไขแบบต่างตอบแทนกัน และ ในประเด็นที่ต่อรองกันเท่านั้น แต่เราก็รู้ดีว่านั่นไม่ใช่วิถีทางแห่งพฤติกรรมของผู้นำเหล่านั้นแน่นอนเสมอไป เรื่องนี้มีงานวิจัยมากพอจากนักสังคมจิตวิทยาที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงดึงดูดใจกับอำนาจ อันนี้อยู่ในบันทึกเชิงอรรถหรือโน้ตที่ ยี่สิบสาม ในบทนี้ ศาสตราจารย์ โจเซฟนายอธิบายต่อไปว่าซอฟต์พาวเวอร์ มีแนวโน้มที่จะมีความสำคัญ เวลาที่อำนาจถูกกระจายแผ่ขยายออกไปยังประเทศอื่นๆแทนที่จะรวมศูนย์กระจุกตัวแน่นในพื้นที่ในประเทศหนึ่งประเทศใดในขอบเขตที่จำกัดกำหนดไว้ พวกผู้นำเผด็จการเองนั้นก็ไม่สามารถที่จะแสดงความไม่แยแสอย่างหมดสิ้นต่อทัศนะของประชาชนในประเทศของตนได้ แต่พอเป็นเรื่องทัศนะต่อประเทศอื่นที่อาจจะเป็นที่นิยมยกย่องหรือไม่แค่ไหนอย่างไรก็ตามนักเผด็จการก็มักจะเลือกแสดงทัศนะต่อต่างประเทศนั้นๆตามผลประโยชน์ที่ตัวเองคาดว่าจะได้มากกว่า ในประเทศประชาธิปไตยการตรวจสอบถามหาความเห็นสาธารณะ และการทำงานในระบบรัฐสภาสำคัญมาก พวกนักการเมืองจะมีข้อจำกัดไม่มีทางเลือกทางออกมากมายนักในทางปฏิบัติ เพื่อความตกลงตามต้องการ ตรงข้ามกับผู้นำทางการเมืองในระบอบอำนาจนิยมหรือเผด็จการอำนาจเดี่ยว ดังจะเห็นได้ว่ารัฐบาลตุรกีไม่สามารถจะอนุญาตให้กองทหารอเมริกันเคลื่อนกำลังผ่านประเทศตุรกีได้เลยในปี สองพันสาม เพราะว่านโยบายของรัฐบาลอเมริกันไม่เป็นที่ยอมรับหรือชื่นชมในหมู่ประชาชนชาวตุรกีในตอนนั้น และรัฐสภาตุรกีก็ไม่นิยมชมชอบอเมริกาเหมือนกันในเวลาเดียวกัน ในทางกลับกัน รัฐบาลเผด็จการในอุซเบกิสถาน สหรัฐอเมริกาก็สามารถเข้าไปใช้ฐานทัพในอุซเบกิสถานได้เพื่อปฏิบัติการในอัฟกานิสถานที่ติดกัน ประเด็นสุดท้าย แม้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ในบางสถานการณ์มีผลกระทบโดยตรงต่อเป้าหมายเฉพาะอย่างหนึ่งอย่างใด ดังที่พบว่าสหรัฐไม่สามารถทำให้ชิลีหรือเม็กซิโกลงคะแนนสนับสนุนสหรัฐในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้ในปี สองพันสาม หลังนโยบายสหรัฐไม่เป็นที่นิยมยกย่อง ทำให้ภาพพจน์สหรัฐในโลกตกต่ำลงในตอนนั้น ไม่ว่าสหรัฐมีเป้าหมายจะทำอะไรก็ยากลำบากขาดการสนับสนุนจากนานาชาติ ศาสตราจารย์โจเซฟนายชี้ให้เห็นข้อจำกัดของซอฟต์พาวเวอร์ว่าอาจขึ้นอยู่กับเป้าหมายของนโยบายของรัฐบาล หากเป็นนโยบายที่ต้องการใช้อำนาจครอบครองเป็นเจ้าของผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ทันที ฉับพลันและเป็นผลประโยชน์จับต้องได้ ถ้าหากว่าใช้อำนาจแข็งก็จะสำเร็จมากกว่าเร็วกว่า ส่วนเป้าหมายของนโยบายต่างประเทศเชิงอุดมการณ์หรือเป้าหมายอันเป็นปรากฏการณ์แวดล้อมเป็นค่านิยมหรือคุณธรรม เอ่อเป็นนามธรรม จับต้องวัดเชิงปริมาณไม่ได้เช่นเป้าหมายเรื่องสังคมประชาธิปไตย เป้าหมายเรื่องการจัดการสภาวะแวดล้อมความเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศโลกเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องตลาดการค้าเสรีอะไรต่อมีอะไรเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจนุ่มนวลหรือซอฟต์พาวเวอร์ ที่จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ตามเป้าประสงค์ดีกว่า ท่านบอกว่า It is easier to attract people to democracy than to coerce them to be democratic แปลว่าการดึงดูดใจให้คนรักประชาธิปไตยมันง่ายกว่าการบังคับให้คนเป็นประชาธิปไตย นี่คือข้ออ้างหรือคำอ้างจาก ศาสตราจารย์โจเซฟนายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ท่านวิจารณ์ต่อไปว่าพวกคนที่มีความกังขาในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์และคัดค้านการใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ในการเมืองระหว่างประเทศด้วยเหตุที่ว่ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้อย่างบริบูรณ์ในเรื่องอำนาจดึงดูดใจ ทั้งนี้ก็เพราะอย่างที่เห็นเป็นตัวอย่างว่าส่วนใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ในอเมริกานั้นผลิตโดยฮอลลีวูด ผลิตโดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบริษัท Microsoft และนักกีฬาไมเคิลจอร์แดนเป็นตัวอย่าง ในเวลานั้นนะแม้ว่าเป็นความจริงที่ว่าภาคประชาสังคมเป็นแหล่งกำเนิดซอฟต์พาวเวอร์ส่วนมากในอเมริกาถ้าเทียบกับฮอลลีวูดหรือที่เอ่ยนามมานั้น แต่นั่นก็ไม่ได้ลดความสำคัญของภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนลงไปเลยเมื่อเทียบกับฮอลลีวูด ประชาสังคมหรือชุมชนชาวอเมริกันยังคงมีบทบาทสำคัญเสมอ ในประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยเช่นสหรัฐอเมริกานั้น รัฐบาล ไม่สามารถและไม่ควรที่จะควบคุมวัฒนธรรมอันนี้เป็น คำประกาศจากต้นตำรับ ทฤษฎีซอฟต์พาวเวอร์โจเซฟ นายจูเนียร์ ยกตัวอย่าง มิลอส ฟอร์แมนผู้กำกับภาพยนตร์ชาวเช็ก เล่าว่าตอนที่รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์สาธารณรัฐเช็กอนุญาตให้ภาพยนตร์อเมริกันเรื่อง twelve Angry Men เข้าไปฉายได้ ปัญญาชนชาวเช็ก ก็ได้เห็นว่าเป็นภาพยนตร์ที่นำเสนอภาพของสถาบันการเมืองและสถาบันอื่นๆในสังคมอเมริกันอย่างรุนแรงเสรีเฉียบขาด ก่อให้เกิดภาพพจน์ที่เสียหายต่อสหรัฐอเมริกาเอง ปัญญาชนชาวเช็กก็เลยคิดว่าถ้าประเทศนั้นสามารถทำภาพยนตร์แบบนี้ แบบที่ตำหนิวิพากษ์ประเทศตัวเองได้ขนาดนี้ประเทศเขาคงต้องมีความภาคภูมิใจในความเป็นประเทศของเขา มีพลังภายในเข้มแข็งต้องเป็นสังคมที่เข้มแข็งพอและต้องเป็นสังคมที่มีเสรีภาพแท้จริง มันจริงที่ว่าภาพยนตร์มหาวิทยาลัยมูลนิธิ ฝ่ายโบสถ์ศาสนาและองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ในสหรัฐอเมริกาได้พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของตนเอง ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งรัฐ ศาสตราจารย์โจเซฟไนก็อธิบายเสริมว่า และซอฟต์พาวเวอร์จากและโดยภาคประชาชนนี้อาจจะช่วยเสริมหรืออาจจะเป็นอำนาจสวนทางกับเป้าหมายของนโยบายต่างประเทศของรัฐอย่างเป็นทางการก็ได้ทั้งสองทาง นั่นคือข้อจำกัดสำคัญ ซึ่งการคิดแบบนี้เป็นความจริงโดยเฉพาะในปัจจุบันที่เป็นยุคโลกาภิวัตน์ข้อมูลข่าวสาร บทบาทซอฟต์พาวเวอร์จากภาคประชาชนและเอกชนกำลังมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐจะต้องรักษาบทบาทหน้าที่และนโยบายของรัฐเองต่อภาคประชาชน และประชาสังคมมิให้กัดกร่อน ทำลาย แต่ว่าให้สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นของรัฐเองให้ได้ ท้ายสุดในเรื่องความจำกัดของซอฟต์พาวเวอร์นั้น บรรดานักคิดที่คัดค้านหรือกังขาในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็เถียงว่าการมีชื่อเสียงโด่งดังที่ได้วัดจากการออกแบบสอบถามความเห็นสาธารณะนั้น มันเป็นเรื่องวูบวาบชั่วครู่ชั่วยาม ไม่นานก็จางหายไป ดังนั้นก็ไม่ควรจะไปจริงจังอะไรกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ แน่นอนว่าเราไม่ควรจะยึดมั่นในผลการสำรวจความเห็นสาธารณะเป็นสรณะเพียงทางเดียวตลอดกาล จริงอยู่มันเป็นสิ่งจำเป็น แต่ก็ไม่ใช่กระบวนการที่สมบูรณ์ในการวัดค่าหรือประเมินแหล่งทรัพยากร อันเป็นที่มาของ Soft Power คำตอบต่อคำถามในแบบสอบถามจะแตกต่างกันไป มันขึ้นอยู่กับรูปแบบการตั้งคำถาม เว้นเสียแต่ว่าจะถามคำถามเดิมซ้ำๆหลายครั้งในช่วงเวลาที่นานพอควร ดังนั้นแบบสอบถามสาธารณะก็จะให้เพียงภาพรวมกว้างๆในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่ใช่คำตอบระยะยาว ไม่ใช่ภาพต่อเนื่องไร้กรอบกาลเวลา ความเห็นย่อมเปลี่ยนแปลงได้ ความละเอียดอ่อนของความเห็นสาธารณะไม่สามารถตรวจหาได้แน่นอนโดยการสำรวจความเห็นเพียงครั้งเดียว เหนือกว่านั้นพวกผู้นำทางการเมืองมีความจำเป็นจะต้องตัดสินใจทำสิ่งที่อาจจะไม่ถูก หรือไม่ทำให้เขาได้รับความนิยมยกย่อง แต่เขาต้องตัดสินใจทำสิ่งนั้น เพราะเป็นเรื่องที่ถูกต้องจำต้องทำความมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่นิยมยกย่องหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า popularity ไม่ใช่ที่สุดแห่งเป้าหมายปลายทางของนโยบายต่างประเทศ กระนั้นก็ตามการสำรวจความเห็นสาธารณะหรือ Public Opinion Polls ถือเป็นเรื่องการหาคำตอบแบบคร่าวๆที่ดีในขั้นต้น เพราะถ้าทำนโยบายที่ผิดพลาดไม่เป็นที่นิยมชมชื่นก็จะเกิดความเสียหาย การสอบถามความเห็นสาธารณะก่อนทำนโยบายจะเป็นวิธีสร้างพลังดึงดูดใจให้เกิดผลลัพธ์ตามประสงค์หรือ Soft Power ได้ โดยเฉพาะถ้าการทำการสำรวจความเห็นสาธารณะนั้นทำอย่างต่อเนื่องยาวนานและคงตามเป้าหมายเดิม รัฐบาลทั้งหลายไม่เพียงรัฐบาลอเมริกันเท่านั้นที่ต้องเข้าใจ Soft Power ว่ามีความสำคัญคู่ขนานไปกับ Hard Power ซึ่งอำนาจแข็งกร้าวทางการทหารและอำนาจเศรษฐกิจในโลกปัจจุบันนี้พิสูจน์ให้สหรัฐอเมริกาเห็นแล้วว่ามันไม่เพียงพอ อำนาจนุ่มนวลหรือ Soft Power เป็นอำนาจผ่านการเมืองระหว่างประเทศ เป็นอำนาจแฝงอยู่หรือปรากฏแจ่มแจ้งในนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา และความคิดเรื่อง Soft Power ที่ถือกำเนิดขึ้นมาโดยความคิดแรกเริ่มจากการวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกากว่า สามสิบ ปี มาแล้วนั้น ปรากฏในตำราหลักเรื่อง Soft Power หรือ Means to Success in World Politics อำนาจนุ่มนวลหนทางสู่ความสำเร็จในการเมืองโลก โดยศาสตราจารย์โจเซฟ เอส ไน จูเนียร์ตามที่ใช้เป็นแหล่งอ้างอิงในรายการในบริบทที่ทำอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลและประเทศต่างๆ อาจารย์โจเซฟไนหวังว่ารัฐบาลและประเทศต่างๆเหล่านั้นอ่านหนังสือนี้แล้ว จะสามารถนำความคิดเรื่อง Soft Power ไปใช้ให้มันถูกต้อง ถ้าต้องการใช้ หรือแม้ไม่ต้องการใช้ Soft Power ก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของอำนาจวัฒนธรรม อำนาจความดีความดีงามของนโยบายการเมืองของประเทศนั้นๆ บทบาทอันเข้มแข็งงดงามของภาคประชาชนด้วย ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ไม่ต้องมีรัฐบาล รัฐบาลไม่จำเป็นต้องทำนโยบายอะไรเกี่ยวกับ ซอฟต์พาวเวอร์เลย ซอฟต์พาวเวอร์ก็เกิดเองได้ เพียงแต่ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องนิยาม หรือเรียกชื่อพลังวัฒนธรรม พลังนโยบายของรัฐที่ดีและโครงสร้างสังคมสถาบันการเมืองที่ดี ที่โลกชื่นชมและพร้อมดึงดูดใจ ถูกดึงดูดใจให้รักและชื่นชมนี้ ไม่จำเป็นต้องไปเรียกมันว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันก็เกิดขึ้น มันถ้าไม่ได้เรียกเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันก็คงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตลอดไปอยู่ดี ส่วนอะไรที่มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ตามหลักทฤษฎี แต่บังคับให้ไปเรียกและสั่งให้ทำให้เกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันก็ไม่ใช่ และมันก็ไร้พลังซอฟต์พาวเวอร์อยู่ดี หรืออยู่ไม่ดีนั่นเอง หลังจากทฤษฎีซอฟต์พาวเวอร์เกิดมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในหนังสือเรื่องแรกชื่อ Bound to Lead ผ่าน Paradox of American Power ในปี สองพันสอง และ Soft Power The Means to Success in World Politics ในปี สองพันสี่ คือหนังสือหลักที่ใช้วิจารณ์หรือว่าอ้างอิงในตอนนี้นะครับ และหนังสืออื่นๆต่อมาเช่น The Future of Power ในปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงเรื่อง Is the American Century Over ในปี สองพันสิบห้า แล้วก็มีอีกหลายๆเล่มโดยศาสตราจารย์โจเซฟ นายจูเนียร์ที่ตามมารวมกว่า สิบ เรื่องสำคัญสำคัญ ไม่นับบทความวิชาการต่างๆมากมาย ทั้งบทเริ่มต้นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ประเทศของท่านเองเท่านั้นนะครับ ก็หวังให้นักการเมืองและผู้นำอเมริกันหันมาทำรู้จักกับพลังอันสำคัญในรูปแบบที่นิยามว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์และใช้อำนาจนุ่มนวลนี้ให้บรรลุเป้าหมายของนโยบายการต่างประเทศ แต่ว่าการเวลาผ่านไปทั้งหมด สามสิบสี่ ปี นับจาก Bound to Lead ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ปรากฏว่าประเทศอื่นๆในโลกเอาหลักการหรือทฤษฎีซอฟต์พาวเวอร์ไปใช้ตามความสะดวก ทั้งการตีความและการปฏิบัติเชิงนโยบาย ทั้งผิดและทั้งที่ถูก สับสนอลเวงปนเปกันไปนะครับ รายการทาง YouTube ของ thinkingradio อสมท เก้าสิบหกจุดห้า เฉพาะบน YouTube เท่านั้นที่ผมทำอยู่รายการนี้นะครับ ชื่อว่า In Context หรือในบริบท ก็จะลงรายละเอียดยาวอ้างอิงหนังสือเล่มเดียวนะครับนั่นเล่มกลางคือ Soft Power ของ Joseph Nye ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวไทยที่สนใจจริงๆ และก็นักการเมืองรัฐบาลไทย ได้ถกเถียงในเรื่องนี้อย่างถูกต้องหรือใช้ประกอบทำนโยบายของภาครัฐและภาคประชาชนได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นในสัปดาห์ต่อไปแม้ว่าในวันนี้จะเป็นตอนที่ห้าแล้วนะครับ เรื่อง Soft Power แต่ว่ายังมีอีกหลายตอนนะถ้าจะทำกันจริงๆ เอาหนังสือทั้งเล่มมาแปลสรุปย่ออย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้อาจจะใช้เวลายาวนานมากกว่า สาม เดือน เพราะฉะนั้นผมก็จะจำกัดเฉพาะเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทที่หนึ่งที่ใช้เป็นแหล่งอ้างอิง ผมใช้แปล สรุปเขียนเชื่อมโยง ไม่เติมความเห็นของตัวเองลงไปยกเว้นในส่วนที่จำเป็นจะต้องอธิบายความหมายเพิ่มเติมนิดหน่อยในวงเล็บเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรายการในบริบทเฉพาะเรื่อง Soft Power ตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง ถึง เอ่ออาจจะเป็นตอนที่สิบหรือตอนที่เก้าโดยคร่าวๆนะครับ จนถึงเดือนเมษายนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถือว่าเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการได้ เพราะผมแปลสรุป คัดย่อมาจากหนังสือต้นฉบับต้นทางของโจเซฟไนนะครับ ในบริบทสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ ผมจะทยอย สำรวจเรื่อง Soft Power คือแปลสรุปเขียนเชื่อมโยง ให้อ้างอิงได้อย่างเป็นทางการเป็นวิชาการจากหนังสือของโจเซฟไนนะครับให้ครบถ้วน โดยเฉพาะยิ่งบทที่หนึ่งนี่ต้องละเอียดให้ครบถ้วน ไม่มีการประหยัดเนื้อหาเวลา เพราะเป็นเรื่องสำคัญจะได้ถกเถียงกันได้ถูกต้อง เอ่อเพราะฉะนั้นก็ต่อไปก็จะพูดถึง บทบาทของอำนาจการทหารที่เปลี่ยนไป การทำสงคราม โดยภาคเอกชนมีส่วนร่วม ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง hard และซอฟต์พาวเวอร์ อำนาจในยุคโลกาภิวัตน์ข้อมูลข่าวสาร และหลังจากนั้นจะมีอีก ห้าหก เรื่อง อาจจะย่อมากขึ้นนะครับ เพื่อให้มันจบเร็วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กับอเมริกาซอฟต์พาวเวอร์กับสหภาพโซเวียต ซอฟต์พาวเวอร์กับยุโรปซอฟต์พาวเวอร์กับเอเชีย แล้วก็ปิดท้ายด้วยซอฟต์พาวเวอร์กับประเทศไทยโดยเฉพาะ อันนี้จะไม่ใช่ไม่ใช่ของโจเซฟนายจะเป็นของผมโดยตรงที่จะเอาบริบทไทยมาครอบบริบทโลกเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ วันนี้รายการ ในบริบท ของสมเกียรติ อ่อนวิมล จบลงนะครับ แล้วเช้าวันศุกร์สัปดาห์ถัดไปทุกๆสัปดาห์จะขึ้น YouTube ตามที่อสมท เก้าสิบหกจุดห้า thinkingradio เป็นผู้บริหารจัดการ เปิดโอกาสให้ผมได้สื่อสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประชาชนประเทศชาติต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติ อ่อนวิมล สวัสดีครับ